สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มี รถปูยางครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นเป็น ยี่ห้อ NIGATA นะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นคนทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นพวก ยี่ห้อของแผ่นยางน่าจะคุ้นกันนะครับ นี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ขนาดเตาก็สี่เมตรสามสิบนะครับ ก็สวยสวยนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ เอาไว้ต่อเพิ่มนะครับ เครื่องยนต์เป็น Isuzu นะครับ เป็นล้อนะครับคันนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น แผงหม้อน้ำนะครับ ยี่ห้อแปลกนะครับแต่ว่าการขับไม่ยากนะครับ พวกตามปุ่มก็จะมี มาร์คภาษาอังกฤษให้หมดเลย มีตัวสั่นนะเอ้ตัวสับด้วยนะครับ Vibration and Tamper นะครับ มีเร่งรอบเครื่องนะครับ ใช้ได้ระบบครบนะ ใครที่หารถปูยาง สวยๆราคาไม่แพงนะครับใช้ง่ายๆก็ตัวนี้เป็น ตัวที่น่าสนใจนะครับ ขอฝาก NIGATA ไว้ด้วยนะครับสักคันนะครับขอบคุณครับ